ก็ไปเลยด่าได้ครับครับโอเคตนี้ามาเป็กิโลีได้เดินทางไปร่งเข้ากันมาวก็จริงๆก็มาวันนี้เป็นสำหรับผมมาวันนี้เป็นวันที่สองครับก็หลักๆเลยคือผมรู้สึกว่าอยากมาเป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยเพราะว่าวันแรกผมไม่ได้มาแล้วแบบพูดจริงผมเห็นแบบน้องวันใหม่รองฮาเห็นเนัมัน มันเรารู้สึกไปด้วยผมรู้สึกว่าบอยเปนเพื่อสนิทผมแล้วก็ใกล้ตัวผมมากแล้วก็ตอนที่รู้ข่าวก็ทํางานอยู่แล้วก็แบบรู้สึกวิววบิวมากๆเหมือนก,กันเลยก,ลก็หลักๆเลยตั้งใจมาฟังส่วนแล้วก็มาอยู่ข้างๆแล้วก็มาเป็นกำลังใจใ้เพื่อนครับใช่อันนั้นคือ มางานก็อย่างวันแรกผมก็นั่งอยู่กับอยู่กับบอยอยู่กับน้องๆอะไรจนจนเสร็จเลยคือเป็นความรู้สึกที่ว่าอยากมาอยู่อยากมาอยู่ด้วยใช่าไม่ได้เป็นความรู้สึกอง,งี่บท,ที่แบบอยู่ลว้วัวไม่ได้มาอะไเที่แบบน้องน้องให้ย,ยิี้มไม่ได้ไม่ได้รู้สึกผิดหรอกมันไม่ต้องรู้สึกผิดแต่ว่าแค่เห็นภาพพอเห็นวันใหม่้องไห้ก็สงสารนอะแล้วอย่างพี่ๆเอาจริงพี่ๆก็โตกันแล้วแต่ก็ ทุกคนต้องเจอความสูญเสียหมดคหละแต่ว่าในมุมมองผมคิดว่าต่อให้คนเราจะเตรียมใจมานานแค่ไหนยังไงก็ยังไงก็เสียใจอยู่ดีก็รู้สึกว่าทําหน้าที่เพื่อนให้ดีสุดความ,วามน่ารักของครอบครัวนี้เป็นไงคุยน่ารักมากคือประเด็นคือแม่บอยกับแม่ผมก็เคยคุยกันแบบคุยกันออกรถออกชาติดูเหมือนกันเลย แม่ผมก็รู้ว่ารู้สึกแบบแบบใจหายมากเลยก็เป็นบ้านที่น่ารักมากๆครับผมมีความรู้สึกว่าครอบครัวพี่น้องสามคนของบ,บอยกับที่บ้านผมแอบแอบคล้ายกันแต่โอเคอาจจะบ้านบอยอาจจะไม่ได้มีผู้หญิง,มงผมอาจจะมีน้องผู้หญิงเลยรู้สึกว่าการเรียกดูคล้ายๆกันแล้วบอยก็เป็นพี่คนโตเหมือนกันผมก็เป็นพี่คนโต ียกว่าคุณแม่สอนลูกๆได้ดีใช่โอ<ฮ>้โห<ฮ>แม่บอยสอนลูกๆดีมากจริงๆแม่ทำเพลงเพลงของคุณแม่มีอะไรที่มารักที่เพลงประทับใจไม่เคยลืมแม่เป็นคนแบบแม่เป็นคนร่าเริงแม่เป็นคนร่าเริงแล้วก็ผมก็จําได้ว่าแม่บอยกับแม่ผมมาเคยเจอกันที่ธนาคารคุยกันแล้วแบบว่าลูกเมื่อไหร่จะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่าประมาณว่าแบบ ลูกมีแฟนหรือยังอะไรชือๆเนีเคยจำได้เป็นเหตุการณ์ที่แม่ผมก็ประทับใจแม่บอยเหมือนกันแล้วก็มันเป็นเหมือนแบบพอเขาไร้คุยกันแล้วเหมือนแบบแล้วลูกก็มาคุยกีนทีว่าเออมึงรู้ไหมเนี่ยแม่มึงกับแม่กูเจอกันอะไรเออประมาณนั้นประมาณใช่เป็นโมเมนต์ที่จาได้ครับส่วนแม่บอยผมก็เจอตามงานหรือยู่บ่อยขอบคุณมากครับอินเสิร์ตในเนมเต